เทศบาล ร้านเทศบาล 812 ทะเบียน แล้วมาทำก็มาก่อน
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ตลาดนัด
ไปเรื่องหมูดอก ต้องไปกับลูกก่อน
บรรยากาศมื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัส ของขายหลายคือเก่า
แม่ลืมจ่ายเงินเขาสิเมือแล้ว โอ้ เขายังบ่มา
กล้วยหลายขนาดเลยพี่น้อง
พอนี่นาไป
โอ้ ขอเบาเงินก่อน
เท่าไหร่นั่นที่รอแล้วน่ะ 130 จ้า
คนติดนี่รถเครื่องหนักเครื่องเบาคนติด
เอาต่อบ่เจ๊
โอ้ โลละ 400
เบิ่งแน่ความละมาก 3 30 บาท
7385 ปูนาเป็นๆ เลยพี่น้อง อีกลูกต่อ บรรยากาศตอนเช้า ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมค่ะพี่น้อง
เอาต่อบ่เจ๊
โอ้ โลละ 400
เบิ่งแน่ความละมาก โลเท่าไหร่ซื้อ โลเท่าไหร่ซื้อเขา โลละแสน อันตัว 80 ก็ได้ค่ะ นี่แหละ 80 ก็ไม่ได้หลาย
ขายปลากระเบียนเนาะ
เขียดบ่จ้า เขียดบ่โล 100 จ้า
อันนี้เห็ดปลา
แต่ละแบ่งสงสัยแบบนี้
ก็โอนกุ้งนะ ต่อกบ
เอาปะจ๊ะ อันนี้น้องควาย อันนี้น้องวัวจ้า สดๆ เลยจ้า
ตัวแดง เป็น คอปลา
เอาแบบนี้เลย เอาบ่ดีแลก็ดี 10
เอาบ่ปานไหน
10 แล้วหมกได้หลายแท้ได้หันแม่เอ้ย
ปานไหน ปานไหนปล่อยเลย โลละ 70 บ่
ปลาในปลายอนพี่น้องว่า
โอ้ เสียปลาไข่นี่บ่
โลจักบาทนะแม่ปลาใน แม่โลจักบาทปลาใน
โลละ 60 บาทจ้า
โล 60 ปลา
ไข่ปลา 50 บาทจ้า ปลาใน 60 บาทจ้า ปลาในโลละ 60 บาทจ้า
ก็ เป็นเลยค่ะ
มันเกิดแล้วหน่อไม้ใหญ่ๆ
จานจักบาทนี่แม่
50 บาท
50 บาท ด้วงมะพร้าว เอาไปทอดเหรอ
ทอดมันสิมันนะ ขี้มันบ่มีดอก เห็นบ่หาโตขี้มันบ่มี
100 บาท 100 บาท
ต่อเบิ่งได้ก็ได้
10 บาทนะจ๊ะ
กิโลแมงแคงลูก จานจักบาทอะ
100 เดียวจ้า
มาเด้อ กิโลเด้อ กิโล
หอยปลาจ้า หอยบ่อ 20 บาท 20 บาท
หมดหน้าก็ไม่ขาด
ปลาแซลมอน
อันนี้บ่คะ ฮะ ซื้อแน่ โล 80 บาท ให้ 60 บาท
ปลาเนื้ออ่อนเด้อ
โลจักบาทอะแม่ 320
เราเนี่ยแม่เนี่ยจักโล ปลาเนื้ออ่อนลูก
ปลาเลยค่ะ
หมูผูก เม็ดผักก็มีขายพี่น้อง ปูนเป็นๆ เลยค่ะ ร้าน
ทำว่าเช้าเราบ่ได้เงินร้อยแหละ
กบ เป็นก็มีพี่น้อง เป็นแยงเลย
ได้เว้านำผู้นั้น
อันละ 100
คือเข้าทางไหน
ซื้อมาเด้อค่ะ ว้าย ใส่หมากลำไย
อีแดงกับอีน้อยนั่นเด้อ แม่เด้อ
กระเทียม
อีน้อยนี่มาแม่ มาเลย
ไม่รู้แม่น ชื่อแม่คือมีกำไรแม่
เออ กบน้อย
ก็ได้หน่อยนะคะ ขีดละ 20 บาท
ไข่เวียดนามก็มีพี่น้อง ตัวละ 10 บาท
เด้อปลาเด้อ
หมากถั่วดินโลละ 20 บาท เจียวพริกแกงพี่น้องร้าน
ปลา ซื้อปลา
ปูนาเหรอ
แดงค่ะ
โอ้ ปูแดง โลจักบาท
โลละ 100
ปูแดงโลละ 100 อันนี้สมอง เครื่องในหมู
ไหนฟัง
มันยังเป็นอยู่เลย
จะไหนไม่ตาย
มีกระตาตัวนี้บ่ได้
น้อยในปลากระสังพอ ไข่
โลจักบาทอะคะ
ไหม
โลจักบาท
220
220
มันไปตามมา จักโล
2.3 2.3
เป็นจักบาท 400 จบ
2.3
เอา 400 พอ
บรรยากาศข้างในค่ะพี่น้อง ผักสด บง
เอาอันเดียว เจ้า 10 บาท ข้อยก็ให้คือเก่าหั่นล่ะ
บ่ อัน 5 บาท
5 บาท 5 บาท 30 ได้